สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูแต้วจะมาสอนเรื่องหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งศาสนาแต่ละศาสนา มีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ การให้ผู้นับถือศาสนาอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข มีความรัก มีความสามัคคีกัน ถึงแม้ว่าคนไทยจะนับถือศาสนาที่ต่างกัน แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันเป็นชาติได้อย่างสมานฉันท์ เพราะหลักธรรมเบื้องต้นของแต่ละศาสนา มีความสอดคล้องคล้ายคลึงกัน คือ มุ่งสอนให้ศาสนิกชนของตนละเว้นจากการทำความชั่ว และเป็นคนดี พระพุทธศาสนามีหลักธรรมสำคัญที่นักเรียนควรจะศึกษาในวันนี้คือ ไตรสิกขาและพรหมวิหาร 4 ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะสำหรับป.4 จะเริ่มเรียนที่ไตรสิกขา ซึ่งไตรสิกขานั้นหมายถึงหลักปฏิบัติเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีงาม 3 ประการได้แก่ 1. ศีล ศีลก็คือการฝึกความประพฤติทางกายให้อยู่ในระเบียบวินัย 2. สมาธิ สมาธิคือการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ 3. ปัญญา ปัญญาคือการฝึกให้ปัญญานั้นเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง รู้ผิดรู้ถูก รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ หลักธรรมที่ 2 พรหมวิหาร 4 พรหมวิหาร 4 หมายถึงธรรมประจำใจอันประเสริฐ 4 ประการ ได้แก่ 1. เมตตา เมตตาคือความรัก ความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข เช่น พ่อแม่มีความรักต่อลูก อยากให้ลูกมีความสุขเป็นต้น 2. กรุณา กรุณาคือความสงสาร อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เช่น เมื่อเราเห็นผู้อื่นประสบภัยต่างๆ เราเกิดความสงสาร และอยากให้ความช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยเหลือได้ เป็นต้น 3. มุทิตา มุทิตาคือการพลอยยินดี เมื่อผู้อื่นได้ดี เช่น เมื่อเราเห็นเพื่อนทำความดีและได้รับรางวัล เราควรยินดีกับเพื่อน เป็นต้น 4. อุเบกขา อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงด้วยความรักหรือความชัง เช่น เมื่อเพื่อนทำผิดและถูกลงโทษ เราไม่ควรเข้าข้างเพื่อน เราควรยอมรับในเหตุและผล อีกทั้งก็ไม่ควรซ้ำเติมเพื่อนด้วยเช่นกัน ในส่วนของการเรียนวันนี้นะคะ ครูแต้วหวังว่านักเรียนจะเข้าใจเรื่องไตรสิกขา และหลักพรหมวิหาร 4 เพิ่มมากขึ้น ครูขอจบคลิปการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ